เอ้ยเพื่อนวันนี้เราจะกินขนมกันไหม โอ้ได้เลย แต่ไอ้เจ้าคอนไปไหนล่ะ ฉันก็ไม่รู้นะไอ้เจ้าฟักทอง เจ้าคอนไปไหนนะ เอ้ย ไอ้เจ้าฟักทองงั้นพวกเราไป ตามหาไอ้เจ้าคอนกันไหม นั่นงั้นก็เป็นความคิดที่ดีเลยนะไอ้เจ้าเมลอนงั้นพวกเราไปตามหากัน ก็ทำเสร็จแล้ว
พนักงานกำลังมาส่ง
นี่ คือ เจ้าของฟอนเลยเราก็สามารถได้ทุกอย่างเลย เราก็สามารถได้ทุกอย่างนี้ เอ้ยอะไรอ่ะ สวัสดีเจ้าคอนอันนี้นายทำอะไรอยู่เหรอเราตามหาพวกนายทุกที่นะกว่าพวกเราจะมาเจอใช่ใช่ใช่นายพูดถูกไอ้เจ้าฟักทอง อ๋อ นั่นนี่ก็คือ สิ่งมหัศจรรย์ที่เราขออะไรแล้วมันก็จะได้ โอ้มันดูเหมือน snowman มากเลยนะ ใช่มันทำมาจากหิมะไงมันก็เลยเหมือน snowman งั้นเรามาลองกันเลย นี่นะพวกนายเดี๋ยวเราจะขอพรให้ดูเฮ้ยไอ้เจ้า snowman เราขอ ฟักทองที่นึงละกัน ได้เลยครับ เนี่ยนะนายเตรียมรอดูได้เลยนี่ฟักทองเป็นไง บอกแล้วว่าขออะไรมันจะได้ความเป็นจริง แต่ฉันขอ โยนมาทิ้งก่อนไม่ได้ต้องการเนี่ย เฮ้ย เนี่ย เอ้ย งั้นฉันขอ ฉันอยากได้เข็มฉีดยาที่เป็นอมตะได้ไหม โอ้ได้ ไหนดูซิว่าเราจะได้จริงไหม ว้ายได้จริงด้วย แต่มันอันตรายนะถ้ามันฉีดใส่ใครคนหนึ่งมันอาจจะตายได้ ใช่ไหม โอ้ยจะทำเ
เจ้า เจ้า ค่ะค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อออมตะแล้วใช่ไหมเนี่ย
เซเว่นเซเว่น
เหรอครับ
แต่ฉันเป็นอมตะแล้วเย่เย่เย่
มาถึงสนามยังครับ
โอ้ไม่นะแกทำอะไรลงไป แกทำอะไรลงไป ว้าเกิดอะไรขึ้นนะไม่นะมันจะ โอ้ไม่ไอ้เจ้าคอนเฮ้ยไม่โอ้ไม่ไอ้ฟักทองแกทำอะไรลงไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
เตอร์เล็ก
เอ้ทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยครับบ๊ายบายว้า